ครับขึ้นมาถึงนี้ครับ นี่รังมันครับ รังสวยครับ ไม่รู้จะ เป็นแค่ไหนครับไปดูกันครับ ครับขึ้นมาถึงแล้วครับ นี่ครับ รังครับ โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมา เอาผึ้งครับผึ้งใหญ่ครับวันนี้รังแรกของปีครับ นี่ครับรังนี้ไม่รู้ว่าจะ แก่หรืออ่อนครับรังแรกของปีครับ หลังจากไปหากบกันมาหลาย นัดวันนี้ลองตีผึ้งดูครับ รังแรกของปีครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมครับว่าเป็นยังไงครับรัง ไปครับ ไปครับ อยู่ข้างบนเนี่ยครับ โอ้ยครับ เห็นไหม บังมาเลยครับ โอ้ไม่เห็น ในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวพังนี้ครับ อยู่ข้างใต้ เนี่ยครับ ทางนี้เห็นอยู่ครับนี่ครับ นี่ต้นมันครับ โอเคครับ โอเคไป เดี๋ยวทำครบอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวทำครบอยู่ตรงนี้ครับ ไปครับ ไปพร้อมแล้วครับ นี่ครับ ไปพร้อมครับครบพร้อมครับ ขึ้นกันเลยครับ นี่เราขึ้นต้นนี้ ไปนู่นกิ่งนู่นครับไปเดี๋ยวเจอกันบนต้นครับ ครับขึ้นมาถึงนี้ครับ นี่รังมันครับ รังสวยครับ ไม่รู้จะ เป็นแค่ไหนครับไปดูกันครับ ครับ ขึ้นมาถึงแล้วครับ นี่ครับ รังครับ โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องเลยครับ ครับหลังสวยครับ ตัดออกมาแล้วรังสวยครับ นี่ครับหัวน้ำครับ ครับหัวน้ำ โอเคครับเดี๋ยวขอตัดครับ ครับลงมาถึงแล้วครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับ นี่ครับรังมันครับ เมื่อกี้ เครื่องดับไปครับตอนตัดหัวน้ำกับตัดรังครับ เลยไม่ได้ ชมคลิปตอนตัดครับ มาคนเดียวด้วยครับ ก็เลยได้แค่ คลิปที่เห็นนะครับ นี่ครับหัวน้ำก็อยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวค่อยไปแยก ครับ โอเคครับ วันนี้ทีมงานไทล่าได้ เอาผึ้งรังแรกครับ ของปีครับ นี่ครับลงมาแล้วตอนถึงตอนตัดไม่เห็นตอนตัดครับ กล้องมันดับเลย โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ